ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวิตช์ไฟบ้านนะครับ สวิตช์ไฟไร้ที่กดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็แค่ สัมผัสตรงกลางตรงนี้นะครับ ไฟก็ติดแล้วครับ นี่ฮะ นะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับพวกนี้ ก็ทำนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ ฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่เราไม่ใช้แล้วเราก็ปิดตรงนี้ก็ได้นะ จะไม่สามารถเปิดไฟได้นะครับ เนี่ยไม่สามารถเปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ข้างล่าง เรียบร้อยแล้วครับ โอเค